มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์เพชรท่าเรือซีด้ากบวัสดุภัณฑ์ภูเก็ตมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาดีเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงวงในมีเหลี่ยมพลิกดีอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมมวยดีกว่า จะชนะบุญนำเกียรติเจริญชัยมวยจังหวะเตะต่อยเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีถนัดขวาเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงยืนระยะมวยได้ดีแต่อาวุธมวยมองว่าน้อยกว่าคู่ชก คู่ที่ 2 พิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์เด่นพิชิต ศักดิ์บุรีรัมย์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือพอได้เข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวแต่ปลายปลายโดนต่อโดนทีต่อทีการยืนระยะมองว่าเป็นรองจะแพ้ดากี้ สจ.เล็กเมืองนนท์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าอาชีพล่ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูดูดันท่าทรหดยืนระยะมวยดีกว่ามั่นคงกว่า คู่ที่ 3 พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์วันมีโชคภูหงษ์ทองมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องลูกเตะขวาออกได้รุนแรงและแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมมวยดีสมองมวยดี จะชนะเพชรภูซางกีล่าสปอร์ตมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาเป็นมวยที่มีหมัดหนักทั้งซ้ายและขวาต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกเตะขวาได้ดีกระดูมวยดีแต่เหลี่ยมเชิงเป็นรองอาวุธมวยมีน้อยกว่าด้วย คู่ที่ 4 พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์จักรดาว เทพเกษมมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นถนัดขวาเป็นมวยครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งวงในมีลูกรัดเอวบูดูดันเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอดคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายยืนระยะมวยดีจะชนะยอดศิลา แฟร์เท็กซ์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาเตะขวาและซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นปลีรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงวงในมีศอกระยะประชิดอาวุธมวยหลากหลายแต่ท่าทรหดมองว่าเป็นรอง